สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตอนก็หยิบเป็นกระเป๋าของ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกันนะคะ วันนี้จะเป็นรุ่น Clutch นั่นเองค่ะ เขาจะเป็นลาย epi นะคะ หรือว่าเป็นลายไม้นั่นเอง เป็นสีออกเทาๆนะคะ ใบเล็กกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสายนะคะ ที่สามารถถอดได้แล้วก็ถือเป็นคลัชได้นะคะสำหรับไซส์เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้ลองไปเทียบกันนะคะ ว่าใส่ของได้พอดีหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับใบนี้นะคะตาลองดูแล้วว่าเวลาเราใส่เป็นพวกกระเป๋าสตางค์ใบยาวก็ยังสามารถใส่ได้นะคะอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่า นี่นะคะเขาจะเป็นลายแบบลายไม้นะคะ แล้วก็ตรงมุมตรงนี้ก็จะมีปั๊มลงไปเป็นสัญลักษณ์ แอล วี นั่นเองค่ะ พอเปิดมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแพ็คนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราจะเห็นช่องใส่การ์ดได้สี่ใบนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ เขาจะเป็นซับเป็นผ้านะคะ แล้วก็เป็นช่องใหญ่ๆเลยหนึ่งช่อง แล้วก็จะมีช่องเล็กให้อีกหนึ่งช่องค่ะ ตรงบริเวณนี้อ่ะเดี๋ยวตาลองใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะนี่ก็สามารถที่ใส่ได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ปิดได้ด้วย นี่ หรือว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนน้องนะคะ ให้เป็นแบบกระเป๋าคลัชนะคะ ก็สามารถที่จะถอดออกนี่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งสายตัวนี้ที่เขาให้มานะคะ สามารถปรับได้ ห้า ระดับเลย นี่นะคะ หรือว่าเราจะถอดออกไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถือเป็นคลัชสามารถร้อยออกจากรูสองรูตรงบริเวณด้านในตรงนี้ได้เลย แล้วถ้าเทียบกับแบงค์พันนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ นี่ก็ใหญ่อยู่นะคะใส่ได้สบายมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังหาน้องกระเป๋าแบบเป็นทรงคลัชอยู่นะคะ ก็ห้ามพลาดใบนี้เลยนะคะ และถ้าหากว่าอยากรู้นะคะ ว่าน้องใบนี้นะคะ เป็นปีอะไรนะคะ ให้มาแหวกที่ช่องเล็กนะคะ ตรงนี้นะ นี่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นเปล่า น่าจะเห็นนะคะ เป็นแผ่นหนังเล็กๆเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมเนาะว่าเวลาดูปี date code นะคะ ของน้อง Louis Vuitton นะคะ ให้ดูตัวเลขนะคะ หลักที่สองกับหลักที่สี่ค่ะ เดี๋ยวตันจะแปะเป็น date code guide chart นะคะ ไว้ให้ลองอ่านกันดูนะคะ ว่าเวลาเราอ่าน date code เนี่ยอ่านกันยังไง แล้วก็ตัวอักษรสองตัวหน้านะคะ มาจากการผลิตของประเทศอะไรนั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ไปช็อปไอเทมต่างๆของ Louis Vuitton นะคะ ในช็อปตอนนี้นะ ตอนนี้ date code เขาไม่มีแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าสมมติว่าไปซื้อของใหม่ในช็อปตอนนี้แล้วไม่เจอ date code นะคะ ก็ตอนนี้ทาง Louis Vuitton ได้ยกเลิกการใช้ date code เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครมีไอเทมนะคะที่เป็นปี สองพั นยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าเป็นก่อนช่วงมีนานะคะ ก็อาจจะยังเจอตัว Date Code ได้อยู่นะคะ ก็ถ้าใครที่คิดว่าตัว Date Code Guide Chart นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมแคปเก็บไว้ใช้นะคะ หรือว่าแชร์ให้ผู้อื่นนะคะ ได้เก็บไว้ใช้กันด้วยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ